อำเภอศรีสัชนาลัย ร่วมกับจังหวัดสุโขทัย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนอำเภอศรีสัชนาลัยทั้ง 9 แห่ง โดยมีสำนักงานพื้นที่พิเศษอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ศรีสัชนาลัย กำแพงเพชร หรือ อพท.4 ให้การสนับสนุน ร่วมกันจัดงานวันส้มเขียวหวานและเทศกาลอาหารพื้นบ้านประจำปี 2564 โดยนายกองโทพยุงศักดิ์ สุวรรณโณ นายอำเภอศรีสัชนาลัย กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ว่าเป็นการส่งเสริมอาชีพของประชาชนในท้องถิ่น และเป็นการจัดหาแหล่งจำหน่ายหรือเครือข่ายในด้านการตลาด พัฒนาและสร้างมูลค่าของผลิตภัณฑ์ให้สูงขึ้น มีคุณภาพ มีจุดเด่น มีเอกลักษณ์ เป็นการส่งเสริมให้ชุมชนพึ่งตนเอง สร้างงานสร้างรายได้ ตามนโยบายเศรษฐกิจแบบพอเพียง ตามแนวพระราชดำริ เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศตามนโยบายฟื้นฟูเศรษฐกิจ หลังจากที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ช่วงที่ผ่านมา โดยงานนี้จัดขึ้นบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอศรีสัชนาลัย ระหว่างวันที่ 10 ถึง 14 กุมภาพันธ์ รวม 5 วัน 5 คืน รูปแบบกิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วย การจัดซุ้มแสดงอัตลักษณ์ของชุมชนในพื้นที่อำเภอศรีสัชนาลัย การประกวดส้มเขียวหวานของดีศรีสัชนาลัย การแสดงของนักเรียน และการประกวดหนุ่มชาวสวนศรีสัชนาลัย นอกจากนี้ภายในงานยังมีการจำหน่ายสินค้าโอท็อป นวัตวิถี และผลิตภัณฑ์ชุมชน อาทิ ผลไม้ สินค้าทางการเกษตร ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านราคาถูก เทศกาลอาหารพื้นบ้าน ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเลือกซื้อเลือกหาได้อย่างจุใจ ณัฐวดี พ่วงหงส์ รายงาน